ซิมมันกันแล้วครับ แซ่บเหรอครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนและกะท่านผู้ชมทุกท่านเนาะครับเนาะพบพ้อกับช่อง บ่าวช้างร้อยเอ็ดพากินพาเที่ยว มื้อนี้บ่าวช้างพาพี่น้อง ท่านผู้ชมมา เบิ่งความงามแล้วก็พามาเที่ยววัด ภูสิงห์ครับหรือวัดพุทธาวาสเนาะครับตั้งอยู่สหสขันธ์กาฬสินธุ์เนาะครับ เดี๋ยวบ่าวช้างสิพาพี่น้องย่างขึ้นบันไดนี่นะครับไป ซึ่งบันไดทั้งหมดก็มีอยู่สี่ร้อยกว่าขั้นครับสี่ร้อยสิบเจ็ด สี่ร้อยยี่สิบขั้นนี่แหละครับผม ตามไปเบิ่งว่าบ่าวช้างสิขึ้นบันไดได้บ่มันสิล่าบ่ครับ แล้วก็ หลังจากออกจากวัดมาแล้วเดี๋ยวบ่าวช้างสิพาไปกินแนวกินนะครับจะสิไปกินหยังก็ติดตามนะครับผมตอนนี้พาพี่น้องขึ้นไปวัดกันครับตามมาครับ นะครับตอนนี้ บ่าวช้างสิพา พี่น้องท่านผู้ชมขึ้นไปข้างบนเนาะครับเนาะ นี่ครับทางขึ้นครับ บันไดทั้งหมดก็ สี่ร้อยสิบเจ็ดขั้นเนาะครับ มีทางรถไปอยู่ครับแต่ว่ามันไปอ้อมครับ แล้วก็ อ่าพี่น้องท่านผู้ชมก็ทางวัดเพิ่นก็มีรถบริการ ขึ้นถึงภูอยู่ครับ รถเพิ่นไปจอดอยู่ข้างล่างนี่นะครับ แต่ บ่าวช้างเลือกสิย่างขึ้นบันไดเนาะครับเนาะ ตามไปครับผม วัดพุทธาวาสหรือวัดภูสิงห์ ตั้งอยู่ พื้นที่อำเภอภูสิงห์เนาะครับเอออำเภอสหัสขันธ์เนาะครับอะไรนี่ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับผมเป็นที่ นิยมของ ทั้งพุทธศาสนิกชนและก็ประชาชนที่ขึ้นมากราบไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นักท่องเที่ยว ที่ขึ้นไปพักผ่อนหย่อนใจชม ทิวทัศน์ เพราะ จากยอดภูสิงห์ สามารถเลี้ยวลงมาเห็นวิวโดยรอบอย่างชัดเจนนะครับ เห็นทั้งผู้คุ้มเขาผู้ข้าว ที่อยู่บ่ไกลกันนะครับอันนี้ ขึ้นมาเรียกแค่ สองพักเองครับเริ่มเศร้าแล้ว และยังเป็นจุดชมพระอาทิตย์ ตกยังมาแรงเนาะครับงดงามเนาะครับ โอ้แดดนะครับแดดมื้อนี้แดดครับ บนยอดภูสิงห์ยังเป็น ที่ประดิษฐานพระ พระพรหมผู้มีป่าโล่นะครับพระพุทธรูป ปางม่านวิชัยองค์ใหญ่สีขาวนะครับ นอกจากจะเป็นพระพุทธรูปใหญ่ที่สุดองค์หนึ่งของภาคอีสาน ยังมีความงดงามและ สมส่วนทางพุทธศิลป์อีกด้วยครับผม เดี๋ยว สิพาขึ้นไปเบิ้งข้างบนนะครับว่างามสวยงามขนาดไหน หนึ่งพักสองพักตอนนี้ขึ้นมาพักที่สามแล้วครับ เริ่มล่าลงไปน้ำแล้วครับ ผู้ใดต้องการขึ้นมายอดภูสิงห์อ่ะสามารถขับรถยนต์ขึ้นมาได้นะครับ เดี๋ยวสิยางขึ้นมาทางบันไดนี่ก็ได้ครับ ทั้งหมดก็สี่ร้อยสิบเจ็ดคันนะครับ ทุกมือออกพรรษาที่มีประเพณีตักบาตรเทโวนะครับหมอน พระสงฆ์นี่สี่สี่ร้อยกว่ารูปนะครับ เดินลงมาจาก ภูสิงห์เนี่ยครับทางบันไดนี่นะครับ เนี่ยครับพระที่แห่ลงมานี่สี่ร้อยกว่าองค์ครับ ที่ลงมารับบิณฑบาต ประชาชนอยู่ข้างล่างเนี่ยครับ ตายตาย ล่าเหรอพี่น้อง เห็นมาน้ำเศร้ามาน้ำเนาะครับเนาะ โอ้แต่ยางก็ล่าอยู่ มาเขียนป้ายไว้อันตรายห้ามวิ่งว่าท่าน อ่า พักยกกันครับ
มาแม่ถือให้
ยิ่งใกล้ยิ่งสูงนะครับนี่ ใกล้สิฮอดนะครับแต่ว่า สูงมากเลยครับสั้น ทางคืนที่สั้นเลยครับ เพิ่งได้มาครึ่งทางนะครับนี่ประมาณสองร้อย ขันนะครับ แล้วเพิ่งข้างล่างมาเนี่ย พูดนะครับข้างล่าง ตรงนี้ก็สามารถชมวิว ของเมืองสหัสขันธ์ได้แล้วครับ ที่มองเห็นอยู่พุ่นคือภูกุ้มเขา ไกลๆพุ่นครับ ล่าบ่ครับล่าบ่ ล่าบ่ลูก ล่า
เหนื่อยไหม
<laughs> เอาเอาสู้ๆใกล้จะฮอดแล้ว
มาต่อ
ไปต่อครับไปต่อ ฮะ อีกหลายเติบครับท่านในฮอดอยู่ ฮะ นี่ก็สวยแล้วดิครับ ล่าล่าล่า เศร้าลาก่อนครับ เออ น้องเห็นวิวข้างล่างป่ะครับ งามเลยครับ อีกว่าไกลอีกว่าไกลครับก็สิฮอดแล้วครับ แต่ว่ายางเริ่มเสียแล้ว ไปต่อครับไปต่อมามาครับใกล้สิฮอดแล้วครับเนี่ยครับ พญานาคสองตัวถ่ายอยู่นี่ครับ อีกว่าไกลครับ เงือกสุดท้าย อ่า เห็นไหมพี่เขาก็มีลม โอ้ปวดขา เออ สุดนี้แล้ว ยังมีตัวข้างบนอีกนะครับ เอา ว้ายยังมีทางเลี้ยวไปอีกอยู่คนนะ ตายตายตาย เอาละครับ โอ้ เห็นด้วยครับข้างล่าง งามป่ะครับ ขึ้นไปหาหมองเสาลาครับ ต้องโขดหิน น่าฮอดแล้วครับโอ้สามารถพิชิตบันไดสวรรค์ได้แล้วครับ รวมมันหมดกะ หกร้อยห้าสิบสี่ขันนะครับนับจาก พญานาคตัวหมองหันมุมหน้านะครับ บวกมาอีกสองร้อยกว่าขัน ฮะ ใช่ครับ ไปเบิ่งทางในกันครับ ครับ พา พี่น้องไปไหว้พระพรหม ผู้มีปาโลนะครับทางเขา บริเวณวัดนะครับขึ้นมาทั้งยอดแล้ว มีของขาย แน่นะครับ ไปครับพาไปไหว้พระ
เจริญพรญาติธรรมล้างมือวัดอุณหภูมินะ แล้วส่งตัวแทนมาลงทะเบียนให้หนึ่งท่าน
นี่ครับ นะครับพระพุทธรูปองค์แง่ด้วยครับ
เขียนชื่อนามสกุลที่อยู่เบอร์โทรศัพท์กับจำนวนคน
อ่าก่อนที่เขามาสักการะกะ วัดอุณหภูมิล้างมือนะครับหมองเส้นลงซื้อ ท่องเที่ยว แล้วก็ บูชาธูปเทียนขึ้นไปไหว้พระข้างบนนะครับนะครับ เครื่องบูชาธูปเทียนนะครับ อันนี้หลวงพ่อพุทธโสธร นี่ครับ อ่า ไอ้ธูปเทียนที่บูชามากกับว่าจุดที่นี่นะครับเนี่ย ลอยน้ำนี่ครับ นะครับ ไฟมองๆนี่ครับ เย็นนะครับมองเป็นน้ำตก บูชาธูปเทียนดอกไม้มากกับว่า ฝ่ายยี่หมองนี้นะครับเด้อ ครับ ตรงนี้ก็เป็นหมองจุดชมวิว สามร้อยหกสิบองศาเนาะครับ ครับ พระพุทธรูป ภูมิ สวยงามนะครับองค์นี้ แล้วก็ บริเวณโดยรอบนี่ก็เป็น จุดชมวิวนะครับ ของอำเภอสหัสขันธ์นะครับ ที่เราเห็นอยู่นี่ก็คือภูคุ้มเขานะครับแล้วก็ภูในไกลภูข้าวครับ นี่ครับข้างล่างก็ทางบันไดขึ้นมาเมื่อกี้นี่ครับ ขึ้นมาแล้วก็ หายเหนื่อยเลยครับเพราะว่า จุดชมวิวทิวทัศน์งามครับ อู้นพระธาตุอย่างนี้เนาะหมดครับ พระยางอ้อมครับ ต่อครับ ชมความงามต่อครับ โอ้เดี๋ยวพาพี่น้องท่านผู้ชมขอไปเบิ่งรอยพระพุทธบาทกันเนาะครับเนาะ ครับนี่คือรอยพระพุทธบาทนะครับ มีน้ำย่อยมาจากไหนเนาะ นี่ครับ น้ำย่อยมาจากข้างบน สาธุ นะครับออกไปครับ มาออมต่อครับ จากนี้ไป พิพิธภัณฑ์สิรินธรกับว่าไกลนะครับ ไกล อู้นั่นเดี๋ยวเห็นมันเป็นเขื่อนลำปาวด้วยครับมองนี่ก็เดี๋ยวเห็น สามารถเดี๋ยวเห็น เขื่อนลำปาวได้ครับ ทะเลอีสานอีกมองหนึ่งนะครับ วิวงามครับ นี่สิพาพี่น้องลงไปข้างล่าง เบื้องข้างล่างว่ามีหยังอีก อ่า นักท่องเที่ยวก็มาไหว้พระอยู่ เรื่อยๆนะครับ ก็บ่หลายนะครับตรงนี้เป็นมือ วันธรรมดาบ่แม่นมื้อหยุด มื้อหยุดคนก็สิหลายนะครับ
เอาเอา จัด เข้าด้านข้างเรียกเลยว่าเหรอ
นะครับลงไปข้างล่างทำบุญบูชากระทงเทียนมาเป็นเป็นกระทงเทียนประจำวันเกิดอันนี้บ่าวช้างเกิดวันจันทร์เนาะครับสีเหลืองนะครับมาครับไปปล่อยกระทงกันครับผม อ๋อเด้อครับนี่อธิษฐานแล้วครับบ่ายขอพรเพิ่นแล้ววันนี้ก็สิลอยลงน้ำครับ ไปต่อทางนี้ครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชม อันนี้ อันนี้กับพระพุทธรูป พระพุทธโลกนาถ สิงหบรรพตครับ ครับ ชมตะวันรับขอบฟ้า โอ้นะครับเดี๋ยวเห็นไกลๆบนเขื่อนลำปาวนะครับ แม่น้ำเขื่อนลำปาวมองนี่คือมองเบิ้ง ที่ตะเวนรับขอบฟ้านะครับนี่ นี่ครับ น้ำมันแรงสีงามด้วยครับนี่วิว ครับหลังจากพาพี่น้อง มาทำบุญไหว้พระเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็สิลงไปหาแนวอยู่แนวกินกินข้าวเนาะ ตามมาสร้างไปครับว่าสิได้หยังกินนะครับผมตามมาครับ นะครับผมตอนนี้บ่าวช้างมาฮอดร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วเนาะครับเนาะ นี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับหลังจากพาพี่น้อง ย่างเที่ยววัดแล้วลงมากับมาพ้อร้านก๋วยเตี๋ยวเรือแห่งนี้แหละครับ เดี๋ยวบ่าวช้างดิเอาไปถามมึงครับเพิ่นไปขายยังไงครับตามบ่าวช้างมาครับ สอบถามเลยครับอ่าร้านนี้เปิดขายมาโดนแล้วสิครับ
ประมาณ
ฮะบอกแห้ง
ปีกว่าแล้วจ้ะปีกว่าแล้ว
โอ้ปีกว่า ขายดีอยู่มันว่าพอได้ขายอยู่บ่
แม่นจ้ะ พอได้ขาย
เมนูมีอย่างแน่กว่าครับบอกท่านผู้ชมนะครับ
มี อั่น ก็มีก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วก็ส้มตำจ้ะ
อืมตำนี่มีตำทุกอย่างทุกแนว
มีตำ
ตำบักหุ่ง
เออ
กับตำหมูยอครับ
โอ
อือ ตำมาม่า
้ ตำมาม่าขายยังอีกครับแนวมูนี่เด้มายังนี่
กิน อันนี้ก็เป็นแคบหมูแหมจ้ะกินกับก๋วยเตี๋ยว
รับเพิ่นมาบ่
แม่นจ้ะ
โอ
แล้วก็กล้วย
้
กล้วยอบน้ำ อบเนยแหมจ้ะถุงละยี่สิบบาท
ครับผม ขอพิกัดที่อยู่นะครับท่านผู้ชมผ่านมาอยากแวะมาอุดหนุน
อันนี้เพิ่น คนพื้นที่ก็เอิ้น ไอ้ปากทางล็อกห้านะครับนี่
เออ
เอิ้นง่ายง่ายก็หน้าสหกรณ์ไอ้ปั๊มบางจากนิคมก็ได้ครับ
ถนนเส้นใดครับนี่ไปใส่มาใส่
นี่ถนนสองสองเจ็ด
เออ
ระหว่างสาสขันมุ่งหน้าตัวจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ครับผม
ครับ
เนี่ยครับผมยังได้กับผ่านเส้นนี้ก็ฝากอุดหนุนเราเลยนะครับซื้อร้านนี้ยังนอ หรือ
ชื่อร้านยังบ่ได้ตั้ง
ก๋วยเตี๋ยวเรือนี่เนาะ
แม่นจ้ะ
เออ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ครับผ่านก็จะเห็นป้ายรถนะครับว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือครับ
เออ
อืม
แวะอุดหนุนเราด้วยครับเด้อ ขอบคุณหลายๆนะครับผม
จ้า
ขอบคุณค
ขอบคุณ
ขอบคุณ
รับ
เช่นกันครับ
ค่ะ <chuckles>
<laughs> นี่ครับ ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเรือหมู หมูมันมีเนื้อมันไหมครับเนี่ย
บ่จ้ะ <chuckles>
เออร้านนี้มีแต่หมูนะครับนี่ครับ ซิมมันกันเนาะครับ แซ่บเหรอครับพี่น้อง เติม น้ำส้มกับน้ำตาลกับพริกก็พอแล้วครับนัวแล้ว นี่ครับ ผักกับถั่วงอกสดนะครับ แซ่บครับแซ่บ เอาละครับเด้อ ขอ ขอเวลากินก๋วยเตี๋ยวก่อนนะครับเนาะ แซ่บอีหลีครับพี่น้องเบิดเลยครับเนี่ยน้ำซุปเราเข้มข้นอีหลีครับ บ่ยังฮอดผักบ่ยังฮอดน้ำนะครับนี่เบิดแล้ว เป็นไงครับหลังจาก พาไปเบิ่งวัดแล้ว สวยงามเนาะครับเนาะแล้วก็ลงมากับมากินก๋วยเตี๋ยวเรือนี่แหละครับ ได้ก็ฝากติดตามเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ที่ท่านผู้ชม พี่น้องเบิ่งจนจบนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เลยนะครับเด้อที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับบ่พลาดคลิปต่อไปสำคัญสำคัญกับบ่าวช้าง อ่าคลิปต่อต่อไปนั่นบ่าวช้างที่ลงหยังก็ติดตามนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปไว้เท่านี้ครับขอบคุณและสวัสดีครับ